ลุงเต่าคะ ก่อนที่จะมีเวลาขึ้นมา โลกหรือจักรวาลมันเป็นยังไงเหรอคะ
ก่อนจะมีเวลาไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงตอนนี้ที่ไม่ไหลไปไหน มันไม่เคลื่อนไหว แต่มีชีวิตอยู่เสมอ ไม่มีใครแก่ขึ้น ไม่มีดอกไม้ร่วงโรย มีเพียงความเป็นนิรันดร์ที่ยังไม่ถูกแบ่งเป็นวินาที
แล้วใครเป็นคนเริ่มเวลาหรอคะ
มีตำนานดวงหนึ่งบอกว่า เวลาเริ่มต้น เมื่อหัวใจดวงแรกเฝ้ารอใครบางคนกลับมา นับจากนั้น ทุกการคิดถึง ทุกการพราก ทุกการพบ คือแรงกระตุ้นให้เวลาเดินหน้า
แสดงว่าเวลาไม่ใช่นาฬิกา
ใช่ เวลาไม่เคยอยู่ในเข็มนาฬิกา แต่มันอยู่ในความผูกพัน อยู่ในความรู้สึกว่าบางอย่างยังมาไม่ถึง และบางสิ่งอาจไม่หวนคืน เวลาคือความคิดถึงที่ไม่เคยจบ